วิดีโอบล็อกตอนนี้ทำขึ้นมาเพราะว่าผมเซียนครับ ปกติแล้วเนี่ยใน channel โตติงต๊องถึงแม้ว่าจะอธิบายความรู้เกี่ยวกับงานเสียงมืออาชีพ แต่ผมจะพยายามเลี่ยงการคำนวณ ผมจะพยายามเลี่ยงส่วนที่เป็นความรู้เป๊ะๆจริง ๆ เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคุณไม่ได้ต้องการความรู้แบบเป๊ะๆขนาดนั้น แต่คุณต้องการไอเดียว่าขั้นตอนแต่ละอย่างศัพท์ตัวนี้การทำงานแบบนี้อุปกรณ์ชิ้นนี้มีหน้าที่อย่างไรเวลาที่คุณจะ set up ระบบ คุณต้องคิดถึงอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้คุณฟัง แล้วก็ให้คุณนำไปใช้มากที่สุด ไม่ใช่ความรู้ผิวๆแบบนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ภาระของการคำนวณวัตต์แอมป์ให้ match กับลำโพงเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหลอนกับคนที่เป็น Sound Engineer หรือว่า System Engineer หน้าใหม่มานานหลายปีมากมายแล้ว แล้วด้วยความที่ว่าในตอนก่อนหน้าเนี่ย ผมได้ตัดสินใจทำไอ้เรื่องที่ว่าหลังแอมป์มีปุ่มอะไรบ้างและมันทำงานอย่างไรทำไปทำมาแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้ามันพูดถึงขนาดนี้แล้ว ก็ทำต่อให้แม่งจบๆไป ทีนี้ครับในวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่า คุณอาจจะไม่สามารถดูแล้วเข้าใจได้ในทันทีในรอบเดียวจบ คุณอาจจะต้องดู 2 รอบ 3 รอบ หรืออาจจะมากกว่านั้น ปกติแล้วเนี่ยครับระบบเสียงประกอบด้วย Input ก็คือสัญญาณขาเข้าเช่น ไมค์เครื่องดนตรี แล้วก็อื่นๆ เช่นคอมพิวเตอร์ เครื่องเล่นเพลงอะไรก็ว่ากันไป หมดนี่เนี่ยครับ เราก็ต่อเข้ามาที่มิกเซอร์ มิกเซอร์เนี่ยเป็นฝั่งของการประมวลผลสัญญาณเสียง หน้าที่ของมันคืออะไร ปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงในแง่มุมของความแรงสัญญาณนั่นคือ gain ปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงในแง่มุมของความถี่นั่นก็คือ EQ ทุ้มกลางแหลม ปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงในแง่มุมของการสวิง Dynamic Range นั่นก็คือฝั่งของ Compressor Limiter Gate Expander ซึ่งเราเรียกรวมกันว่า Dynamics แล้วก็มีอื่นๆ เช่นใส่เอฟเฟกต์เอยอะไรเอยแน่นอนแล้วว่าปัจจุบันนี้มิกเซอร์ดิจิตอลทำได้ตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้ครับเมื่อเราผสมปนเปทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปล่อยออกมาครับที่ตัวคุมลำโพง โดยตัว DSP คุมลำโพงเนี่ย มันอาจจะไปอยู่ในแอมเลยก็ได้สำหรับพวก system ที่ราคาแพงมากๆ หรือมันอาจจะเป็นตัวแยกออกมาต่างหากใน system ที่ราคารองลงมา หรือว่าอาจจะเป็นระบบ DIY ที่คุณสร้างมันขึ้นมาเอง แล้วคุณก็หาลำโพงหาแอมมา match เอง คุณก็ต้องซื้อไอ้ตัวพวกนี้มาคั่นอยู่ด้วยนะครับ คุณอย่าต่อตรงไปที่แอมถ้าคุณยังไม่รู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ เสร็จแล้วครับ สัญญาณก็จะวิ่งไปที่แอมก็พวก power amp ที่เราพูดถึงนั่นเองแล้วก็ไปที่ลำโพง อันนี้คือขาออกละ output สำหรับบางคน ที่มีความคิดอยู่ในใจแล้วก็รู้สึกแล้วว่ามันผิดปกติ แล้วลำโพง Active ล่ะ เราจะสามารถเอาข้อมูลในวิดีโอบล็อกตอนนี้ไปใช้งานได้ด้วยหรือไม่ เพราะว่าลำโพง Active เวลาที่เราเสียบสายไปมันมีแอมป์อยู่ด้านหลังเครื่องอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยโรงงานมันก็จะ custom มาทั้ง limiter เอยกำลังขับเอยให้มัน match กับตู้ลำโพงที่สุดอยู่แล้ว คำตอบผมก็คือผมไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตู้ลำโพง Active เนี่ยมันมีหลายเกรดเหลือเกิน ตู้ 15 นิ้วราคา 10,000 กลางๆ กับตู้ 15 นิ้วราคาแบบ 6-7 หมื่นแสนหนึ่ง มันจึงไม่สามารถนำมาคิดได้ เพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ในแต่ละช่วงราคาในแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ย ตัวผู้ผลิตเขา custom แอมป์แล้วก็ตัวคุมลำโพงซึ่งมันฝังอยู่ในไอโมดูลแอมป์นั้น รัดกุมดีขนาดไหน เขาทำการบ้านของเขามาดีแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่าเขาทำการบ้านมาดีแล้ว คุณแค่เสียบสายเข้าไป คุณเปิด volume ขึ้นมา คุณใช้ยังไงก็ได้อย่าให้มันเตือนว่าแอมป์มันคลิป คุณก็อยู่รอดละ ถ้าเราจะมองว่า power amp เนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นคลาสอะไรก็ตาม มันจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนย่อยๆครับ นั่นก็คือส่วนที่เป็นภาคขาเข้า หรือว่า Input ของตัว power amp โดย Input ตัวนี้เนี่ยครับ มันจะรับสัญญาณมาจาก DSP คุมลำโพง หรือว่าอาจจะเป็นมิกเซอร์ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะ แล้วก็ไอตัว Input เนี่ยมันจะวิ่งไปที่ภาคขยายของแอมป์ตัวนั้น ซึ่งมันจะเป็นคลาสอะไรก็เรื่องของมันแต่หมดเนี่ยคือแอมป์ ทีนี้พอมันออกมามันค่อยวิ่งไปที่ลำโพง แท้จริงแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นแอมป์คลาสอะไร ภายในตัวของแอมป์หรือ power amp เนี่ยภาคขยายมันก็ขยายของมันอยู่อย่างนั้น ให้คุณลองคิดว่าตัว amplifier หรือว่า power amp ของคุณเป็นปั๊มน้ำดูครับ ไอสิ่งที่วิ่งเข้ามาจากต้นทางเนี่ย ก็คือน้ำที่มันมาจากไหนก็ไม่รู้อาจจะมาจากการประปาหรืออะไรก็ตาม ซึ่งการที่น้ำมันจะไหลเข้ามาที่ฝั่งขาเข้าของปั๊มน้ำได้ มันก็ต้องมีลมส่งมาประมาณหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยครับ amplifier เนี่ยหรือปั๊มน้ำเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มปริมาณน้ำ แต่มันทำให้น้ำมีแรงดันมากขึ้นที่จะส่งไปหาส่วนต่างๆของบ้านคุณ เช่นเดียวกันครับ amplifier นะครับ เป็น ตัว เพิ่ม แรงดัน ทีนี้หลายคนก็จะบอกว่า มันเป็นตัวทำกำลังไฟฟ้ามันเป็นตัวเพิ่มกำลังไฟฟ้ามันคือตัวให้วัตต์ คือวัตต์เนี่ยเอาแท้จริงครับ วัตต์มันเป็นผลจากการคำนวณระหว่างแรงดันกระแสแล้วก็ความต้านทานหรือหลายครั้ง impedance วัตต์แท้จริงแล้วไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นมาแต่เป็นสิ่งที่คำนวณได้ต่างหากอะไรก็ตามครับเข้ามากี่โวลต์ มันจะออก กี่โวลต์ก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆครับโวลต์ก้อนนี้สูงกว่าก้อนนี้แน่นอน แล้วมันจะสูงกว่าเท่าไหร่ ตามอัตราส่วนเราก็จะเรียกว่าเกณฑ์ เช่นเข้ามา ตึ๊ดตึ๊ดโวลต์ เจอเกณฑ์ตัวนี้เข้าไปบวกเข้าไปออกมาได้ค่านี้โวลต์ ทีนี้ สมมุติว่าแอมป์ตัวเนี้ย มันให้กำลังได้สูงสุด500วัตต์ ที่8โอห์ม แอมป์ตัวนี้ หรือปั๊มน้ำเครื่องนี้ มันรู้ดีครับว่ากูให้ได้ที่500วัตต์แหละ แต่กูก็ต้องอาศัยน้ำต้นทาง กูก็ต้องอาศัยสัญญาณจากต้นทางที่มีความแรงประมาณหนึ่งเพื่อให้กูสามารถดันมันออกมาได้500วัตต์ที่8โอห์ม สิ่งนั้นคือ sensitivity ครับ หรือพูดง่ายๆคือ sensitivity แปลว่าความแรงของสัญญาณที่ส่งมาจากต้นทาง ที่ทำให้แอมป์ทั้งเครื่องเนี่ย สามารถให้กำลังได้ตรงตามสเปคของโรงงาน ด้านหลังของเครื่องที่ผมเคยอธิบายเอาไว้แล้วในวิดีโอบล็อกตอนก่อนหน้ามันจะมีค่า sensitivity ให้ปรับค่อนข้างเยอะเช่น 0.7 1 1.4 อะไรก็ว่ากันหรือมันอาจจะมีตั้งแต่ 21 dB 24 dB 27 dB 30 dB มีให้เรา เลือกได้หลายแบบเหลือเกิน โดยฝั่งของ dB จะเรียกว่าเกณฑ์ ซึ่งเกณฑ์ก้อนนี้ มันคือ volume หน้า power amp ครับสมมุติว่า power amp คุณเนี่ยด้านหน้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือหู rack มีรูน็อต สวิตช์มันอาจจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันจะมี volume แบบนี้ volume พวกนี้เนี่ยครับส่วนใหญ่ย้ำนะว่าส่วนใหญ่ ทำหน้าที่เป็น เกณฑ์ครับ สูตรคำนวณเนี่ยครับ คือ P เท่ากับ IV V เท่ากับ IR แล้วก็ 20 log V out ส่วน V in เท่ากับเกณฑ์ ส่วนใหญ่จะมีทั้งหมด 3 สูตรที่เราจำเป็นจะต้องคิด ทีนี้เนี่ยครับค่า P คือค่ากำลัง หน่วยเป็นวัตต์ ค่า I คือกระแส หน่วยเป็นแอมป์ค่า V คือแรงดันหรือว่าความแรงสัญญาณ หน่วยเป็นโวลต์ ซึ่ง V เท่ากับ IR ทีนี้เนี่ยครับเราจะเข้าสู่คณิตศาสตร์สมัยม.ต้น คือการแทนค่าสลับไปมาในสมการ เนื่องจากว่า V มันเท่ากับ IR ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย P ก็จะเท่ากับ I แล้วก็ IR ได้ เพราะว่าอะไรเราเปลี่ยน V ไปเป็น IR P ก็จะเท่ากับ I กำลัง 2R เพราะว่าเอา I คูณ I ก็ได้ I กำลังสอง ส่วนใหญ่สูตรนี้เราจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราไม่ได้แคร์ค่ากระแสสำหรับ Amplifier เท่าไหร่นัก เอาใหม่ งั้นถ้าเราบอกว่า I เนี่ยกระแสเราไม่ได้ใช้ เราก็จะสามารถย้ายสมการโง่ๆได้โดยที่ R เนี่ยมันเอามาคูณ I อยู่ เราก็เอา R มาหาร V V ส่วน R เท่ากับ I เมื่อเราเอา I ตัวเนี้ยไปแทนกับอันนี้ เราก็จะได้ค่าสมการเป็น P เท่ากับ V ส่วน R คูณ V ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยน I ไปเป็น V ส่วน R ตามนี้ P จึงเท่ากับ V กำลังสองส่วน R V คูณ V ซึ่งสูตรนี้เนี่ยครับเป็นสูตรที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆในวิดีโอบล็อกตอนนี้ แล้วก็จะมี 20 log V out ก็คือ V ขาออกส่วน V in เดี๋ยวอันนี้ผมค่อยอธิบายนะ เท่ากับเกณฑ์ เป็นสูตรที่ 2 หรือสมการที่ 2 ที่เราจำเป็นต้องใช้ ทีนี้ครับ สนุกสนานเฮฮาครับ สมมุติครับว่าผมเอาลำโพงเนี่ยมาขนานกันลำโพงผมเนี่ยมันมีค่า continuous 250 วัตต์ ค่าโปรแกรม 500 วัตต์ แล้วก็ค่าพีค 1,000 วัตต์ ผม มองแล้วครับว่าไองานที่ผมจะเอาลำโพงเซตนี้ไปใช้ มันเป็นงานที่มี Dynamic Range ค่อนข้างสูง Voice Coil เนี่ยแม้ว่ามันอาจจะเจอกับวัตต์สูงแต่มันเจอแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะมีเวลาระบายความร้อน ผมก็อาจจะต้องการให้ลำโพงทั้งหมดในก้อนนี้ กี่ใบก็ตามที่ต่อเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณใบละ750 วัตต์ ดังนั้นค่าวัตต์ที่เราต้องการใช้กับลำโพงคือ 2,250 วัตต์ เพราะมันคือค่าวัตต์ของลำโพง 3 ใบนี้บวกกัน ทีนี้เนี่ยครับผม ก็จะตัดเรื่องของขนาดสายออกไป แล้วก็การสูญเสียในสายออกไปด้วย เรื่องพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ใน System Design เราอาจจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้ความเข้าใจที่มากกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวิดีโอบล็อกตอนนี้ แต่ให้เราเตรียมไว้ก่อนเลยครับว่า วัตต์ที่เราต้องใช้กับลำโพงของเราเนี่ยอยู่ที่ 2,250 วัตต์ ค่า P ทีนี้ครับ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R อย่างในกรณีนี้เนี่ยครับ มันขนานกันลำโพงเนี่ย impedance nominal อยู่ที่ 8 โอห์มทั้ง 3 ใบ ขนานกันตามสูตรนี้ก็คือจะเป็น1ส่วน8บวก1ส่วน8บวก1ส่วน8เท่ากับ1ส่วน impedance รวม ผมจำค่านี้ได้ครับ มันจะเท่ากับ 2.66 โอห์ม เราเอาเข้ามาแทนในนี้ครับ 2,250 วัตต์ เท่ากับ โวลต์ยกกำลังสองเรายังไม่รู้ค่า แต่เรารู้แล้วว่า impedance อยู่ที่ 2.66 โอห์ม เพราะอะไรทำไมเราจึงจำเป็นต้องหาแรงดันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้ครับเมื่ออันเนี้ยมันเป็นเศษส่วนมันหารกับตัว V อยู่ผมยกไปฝั่งนี้มันจะกลายเป็น 2,250 คูณ 2.66 โอห์มเท่ากับ V ยกกำลังสอง เท่ากับ V กำลังสอง ทีนี้ครับเราก็ต้อง square root มัน เพื่อเอาค่าโวลต์ออกมาจริงๆ square root 5985 แล้วก็ปิดวงเล็บโชะ เราจะได้กลับมาที่ 77.36 โวลต์ ค่านี้คือฟังดีๆนะครับ ถ้าเราต้องการให้ Amplifier ตัวนี้ ให้กำลังออกมา ที่ 2,250 วัตต์ ที่ impedance 2.66 โอห์ม Amplifier ตัวนี้ จะต้องให้แรงดันไฟฟ้า ที่รูเสียบลำโพงรูเสียบลำโพงนะครับไม่ใช่รูเสียบสัญญาณขาเข้านะ 77.36 โวลต์ โดยต่อจากนี้กรุณาไปดูที่ด้านหลัง Amplifier ของคุณ ถ้าเกิดว่าด้านหลัง Amplifier ของคุณไม่ได้อนุโลมให้คุณปรับค่า sensitivity หรือว่า gain ได้ ให้คุณทำตามดังต่อไปนี้ครับ กรณีที่ Power Amp ปรับ sensitivity ไม่ได้ คือปรับได้แต่เกณฑ์หน้าเครื่องอย่างเดียว ข้อที่ 1 ครับ ปลดสายลำโพง ออกให้หมด ข้อที่ 2 ครับ ไปหาไฟล์ Sine Wave ไปดาวน์โหลดมาก็ได้ครับ มีเว็บไซต์ให้ดาวน์โหลด หรือว่าคุณอาจจะเล่นผ่าน YouTube หรือว่าอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ เล่น Sine Wave ความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์สำหรับ Mid High 50 เฮิรตซ์สำหรับ Sub Bass คือค่า 50 เนี่ยครับ เป็นค่าที่ผมนิยมใช้ แต่ว่าคุณจะใช้ 60 หรือคุณจะใช้ 45 ก็ได้ มันก็ได้ผลที่แตกต่างกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ที่ 50 แล้วก็ไม่เคยมีปัญหา ข้อต่อไป บิด gain ของ Sine Wave ให้อยู่ตำแหน่งลบ 18 dB Full Scale สำหรับกรณีมิเตอร์เป็นของมิกเซอร์ดิจิตอลหรือให้อยู่ที่ตำแหน่ง0ในกรณีที่คุณมีมิเตอร์เป็นแบบมิกเซอร์อนาล็อก ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยครับเป็นเพราะว่ามิกเซอร์ดิจิตอลในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีมิเตอร์ดิจิตอลเสมอไป อย่าง Allen & Heath เนี่ยครับตัวดีเลย เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลก็จริงแต่ใช้ VU meter แบบอนาล็อกจ๋าดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปดูมา ถ้ามิกเซอร์ของคุณ VU meter เนี่ยมันมีศูนย์อยู่ตรงกลาง นั่นแปลว่าคุณต้องใช้ analog scale ก็คือให้คุณบิด gain ช่อง sine wave เนี่ยแล้วก็หมุน fader ด้วยนะ ใช่ บิด fader ให้ความแรงสัญญาณอยู่ที่นี่ แต่ถ้าเกิดว่ามิกเซอร์ของคุณมีศูนย์อยู่ที่บนสุดของสเกล VU meter นั่นคือสเกลดิจิตอล คุณทำยังไงก็ได้ครับ ก็คือบิด gain แล้วก็สไลด์ fader เนี่ยให้มันอยู่ที่ตำแหน่งลบ 18 dB full scale ต่อไปครับ ต่อ DSP ที่ช่องขาออกของมิกเซอร์ โดย DSP ที่คุณใช้เนี่ยครับ ผมขอแนะนำให้คุณต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้แล้วก็เปิดซอฟต์แวร์ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณจะเห็นข้อมูลที่จำกัดมากๆ เมื่อคุณต่อสายออกจากช่องขาออกของมิกเซอร์ที่มีสัญญาณ sine wave เหล่านี้ มาที่ DSP คราวนี้ครับมิเตอร์ที่ DSP เนี่ยมันก็จะกระดิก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 ละ ต่อไปครับ ให้เราสังเกต ความแตกต่าง ของ VU meter Mixer กับ DSP ว่าต่างกันเท่าไหร่ และชดเชยที่ DSP ให้เท่ากัน คือเวลาที่เราเนี่ยเอาสัญญาณขาออกจากแหล่งกำเนิดใดไปที่อีกเครื่องหนึ่ง ความจริงแล้วเนี่ยครับในตำแหน่งที่ผมให้คุณเทียบเนี่ย0 dB บน VU Analog แล้วก็ลบ 18 dB Full Scale ใน VU Digital Full Scale มันจะเป็นมาตรฐานงานเสียงมืออาชีพ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่คุณมีเนี่ยมันตรงตามมาตรฐานงานเสียงมืออาชีพจริง เมื่อคุณต่อสายจากมิกเซอร์ของคุณมาที่ DSP และถ้าคุณยังไม่ได้เร่ง gain อะไรใน DSP เลย DSP มันจะโชว์ค่าที่เท่ากันเสมอ ถ้าไม่เท่าคุณก็ปรับเคลียร์ดูจากมิเตอร์ใน DSP ผ่านซอฟต์แวร์ของคุณนั่นแหละครับ ให้มันเท่ากันนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี VU meter แบบอนาล็อก ซึ่งศูนย์นี่มันอยู่ตรงกลาง DSP คุมลำโพงส่วนใหญ่จะเป็นมิเตอร์ full scale ทำยังไงดี ก็ไม่ยากเลยครับ คือคุณก็ดูเลยว่าตอนนี้สัญญาณ sine wave เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง 0 dB บนมิกเซอร์ของคุณ มันควรจะต้องตรงกับลบ 18 dB full scale ใน DSP ถ้าไม่ตรงก็ปรับให้มันตรงซะ แค่นั้นครับ ทีนี้ครับ ข้อต่อไป ต่อสายจาก DSP ไปแอมป์และเอามัลติมิเตอร์เปิดโหมด Voltage เอาเข็ม จิ้ม ที่ขั้วบวกและลบของช่องเสียบลำโพง ต่อไปครับ เปิด แอม แล้ว ค่อยๆ หมุน ลูกบิด gain คือคุณเอาไปเสียบกับช่องไหนของแอมอ่ะคุณก็หมุนไอ้ channel นั้นนะครับคุณอย่าไปหมุนอีก channel หนึ่งนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้รับสัญญาณคุณก็จะไม่เห็นอะไรเลย จน มัลติมิเตอร์ ได้ค่า แรงดัน เท่ากับที่คำนวณไว้ ถ้าเกิดว่าคุณทำได้แบบนี้ แอม เมื่อมันมารวมกับมิกเซอร์ของคุณแล้ว เวลาที่สัญญาณ กระพริบที่ตำแหน่งแถวแถว0 dB VU Analog หรือว่า-18 dB Full Scale บน VU Digital เวลามันวิ่งผ่าน DSP เวลามันวิ่งผ่านไปที่แอมมันจะให้กำลัง 2,250 วัตต์ที่ 2.66 โอห์มอย่างที่เราได้คำนวณเอาไว้ในกรณีนี้ เราก็จะสามารถพูดได้ว่า ขณะนี้ แอมได้จ่ายกำลังให้ลำโพงของเราตรงตามที่เราได้วางแผนเอาไว้แล้ว ตราบใดที่สัญญาณ ที่เราใช้ในมิกเซอร์รวมๆกันที่ช่องขาออก มันไม่เกิน-18 dB Full Scale หรือไม่เกิน 0 dB ในกรณีของ VU meter Analog แอมจะไม่มีทางปล่อยกำลังเกินกว่าไอ้ค่าเมื่อกี้ไปที่ลำโพงเลย ดังนั้นลำโพงคุณก็จะปลอดภัย แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับที่ผมใช้เป็นประจำ นั่นก็คือแทนที่ผมจะเร่ง gain แล้วก็ปรับ fader ของสัญญาณทดสอบเหล่านี้ให้มันอยู่ที่ตำแหน่ง-18 dB Full Scale หรือว่า 0 dB ในกรณีของมิกเซอร์ที่เป็น VU Analog ผม จะเร่งแล้วก็เปิด fader จนกระทั่งที่ว่า VU meter ของฝั่ง Full Scale จะขึ้นไปถึงประมาณ-3 dB แล้วก็ในฝั่งของตัวศูนย์เนี่ยจะอยู่ในจุดประมาณบวก 12 dB ซึ่งมันจะอยู่ในอาณาเขตพื้นที่สีแดงของ VU meter ทั้งสองฝั่ง แล้วผม ค่อยไป match ที่ DSP ให้มันลงมาเหลือ 0 dB หรือ -18 dB Full Scale เหมือนเดิม ทำไมผมจึงทำแบบนี้ เพราะผมต้องการให้ Sound Engineer ที่มาควบคุมเสียงในระบบที่ผมออกแบบ ได้เห็นอย่างชัดเจนว่า ถ้าเขาถีบความแรงสัญญาณบนมิกเซอร์ไปแตะตำแหน่งขีดแดงบน VU meter เมื่อไหร่ นั่นจะเป็นตัวบ่งบอกว่าระบบเสียงไปได้สุดอยู่แค่นั้น มันฟังดู make sense ใช่ไหมครับ มันฟังดูแล้วเออใช่ว่าถ้าเกิดว่ามิเตอร์ของมิกเซอร์เนี่ยมันไปแตะขีดแดงแล้ว จุดนั้นเนี่ยควรจะเป็นจุดที่ระบบเสียงเนี่ยมันให้ความดังได้สูงสุดแล้ว มันออกแบบมาเพื่อการนั้นเลยนี่หว่า ใช่ครับ มันออกแบบมาเพื่อการนั้นโดยเฉพาะเลยครับ เพียงแค่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราส่วนใหญ่จะถูกสอนมาว่า เวลา mix เสียงในงานแสดงสดเราก็จะ mix ให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงกลางของมิเตอร์เอาไว้เช่น -18 dB full scale หรือว่า 0 dB บน VU analog เพื่อที่ว่าจะได้มี headroom เหลือ เอาเข้าจริงครับ มันก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า เราใช้วิธีแบบที่ผมอธิบายแบบตั้งแต่แรกสุดเลยคือ sink ทุกอย่างอยู่ที่นี่ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเร่งเกินตำแหน่งมิเตอร์ตรงนี้ลำโพงคุณก็จะเจอกำลังจาก Amplifier สูงเกินกว่าที่เราวางแผนไว้แล้วนะ และถ้าเกิดว่าคุณตั้ง limiter ที่ตำแหน่งแถวเนี้ย ซึ่งเรื่องของ limiter เนี่ยเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอีกยาวมากๆ เวลาที่คุณเร่งเสียงจนกระทั่ง VU meter โดยเฉลี่ยแตะ-18 full scale หรือว่า 0 dB analog ต่อจากนั้นเป็นต้นไปแม้ว่าลำโพงจะไม่ได้วัตต์ที่เกินไปกว่าที่เราวางแผนไว้เพราะเราใช้ limiter เสียงมันจะบี้ครับ มันจะฟังเหี้ยมาก แล้วก็คนที่มาทำ sound ถ้าเขาไม่รู้ขีดจำกัดของระบบเขาจะหงุดหงิดมากเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าวิดีโอบล็อกตอนนี้คงจะต้องแบ่งไปหลายตอนแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่ที่คุยกันมาเนี่ย เราเพิ่งผ่านไปแค่ไม่ถึง 25% ดีของเนื้อหาทั้งหมดเลยด้วยซ้ำ น่าจะ 30%แหละเอาจริง ดังนั้นครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็ในวิดีโอบล็อกตอนหน้าเราก็จะมาต่อกันใหม่ โดยคราวนี้เนี่ยเราจะไปดูแล้วว่า ในตัวแอมที่มี sensitivity ให้ปรับหลังเครื่อง หรือแอมที่มี gain ให้ปรับเยอะแยะไปหมดเลยที่หลังเครื่อง เราจะจัดการกับมันอย่างไร สวัสดีครับ